ป่ะโอเค
หนูว่าอะไรจะพูดแบบนี้เดี๋ยวเขาเดี๋ยวมีคนเข้ามาดู
นะครับ หัวเกียร์เทพูดไม่ถูกเลย หัวเกียร์ไทเทนะครับ ตัวนี้นะครับ ลูกค้าสั่ง2คันไอ้2ตัวเลยเนี่ยไปใส่อะไรไปเนี่ยนะครับ พี่ธัญลักษณ์นะครับนราธิวาสนะครับ
รถมีสองคันค่ะพี่
รถมี2คันไงพี่วุฒิชัยนะครับ1ตัวนะครับ แล้วก็1ตัวนี้
หนึ่งชิ้นได้ไหม
นะครับพี่ รัตนลุง อ่านไม่ออกวะ
อืม
นะครับดีนะเป็นภาษาไทยนะครับ พี่ ปัญญา นะครับ แล้วก็ พี่อสทพ สมพงศ์นะครับ จังหวัดอะไรไม่รู้นะครับ แต่ที่รู้เราจะเป็นทหารนะครับ นี่นะครับ ส่วนอันนี้เหรอ
เอาไปนี่
พี่ตามนะครับ
มีอะไรไหม
คืองานง่ายๆดี
เดี๋ยวค่อยแปะที่หลัง
ส่วนอันนี้พี่
ไปดูใต้แป้ง
สุรศักดิ์นะครับ โหวันนี้ออกหลายอันเลยเนี่ยหัวเกียร์เหลือเยอะปะเนี่ย
เยอะ
พี่รัชนนท์นะครับ แล้วก็พี่ ณัฐวุฒินะครับ ปทุมธานีโอเค